สวัสดีครับ วันนี้พาเจ้าตัวแสบไปเลโก้แลนด์ครับ วันนี้ก็เลยพามาทานอาหารกันก่อนนะครับ ที่โรงแรมแต่แปลกใจไข่อันเนี้ยครับ เขาพะโล้โดยไม่ปอกเปลือกครับ คนจีนเขากินกันยังไงผมไม่รู้นะ แต่ว่าคือเขาไม่ปอกเปลือกครับ แต่ว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยโอเค อร่อยดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับ เดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากันครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ทานข้าวครับ You gotta stand right there. ใครมาช้านี่อาจจะไม่ได้กินครับ บรรยากาศอาหารเช้าครับ คือที่นี่นี่ถ้ามาช้านี่ต้องคอยคิวครับ เพราะว่าโต๊ะเขาน้อยลูกค้าเขาเยอะครับ นี่เป็น station อาหารครับ ก็จะมีพวกวาฟเฟิล มี สลัดครับ นี่น่าจะเป็นไอศครีม แต่เขาไม่ได้เสิร์ฟแล้ว น่าจะเสิร์ฟตอนช่วงดินเนอร์ แล้วก็มี พวกคอนเฟลก แล้วก็พายครับ เป็นพายครัวซอง และ station ที่เป็นกาแฟครับ อันนี้กาแฟเป็นเครื่อง กาแฟ แล้วก็มีติ่มซำครับ ติ่มซำนี่น่ากินมาก แล้วก็ มีพวกออมเล็ต ไข่ อันนี้สั่งได้ครับ จะเป็นแบบไหน แล้วก็มีพวกก๋วยเตี๋ยวครับ แล้วก็มีผัก เยอะอยู่ครับ อาหารมาแล้วครับ จากที่เราไปเดินช้อปปิ้งตักกันมา ขอตัวทานก่อนนะครับ ข้าวต้มครับ ข้าวต้มที่นี่ก็จะมีหมูหยอง มีพวกผักดองครับ แต่ที่น่าสนใจคือพะโล้เนี่ยครับ เขาต้มไปทั้งเปลือกเลยครับเนี่ย ก็ได้เหรอ <laughs>